ดวงดาวบนฟ้าฉันและเธอไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไรแต่ว่าความรักในครั้งนี้มันมีความหมายทำให้ได้รู้ทั้งชีวิตของฉันเฝ้ารอเธอนานแค่ไหนจะกับเธอแม้วันที่เราจะต้องบอกลา
ในวันนั้นที่ฉันมีน้ำตาได้มีใครคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตที่ธรรมดาได้เรียนรู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร
ถ้าวันหนึ่งชีวิตต้องล้มลงเพราะเธอเดินจากฉันไป ก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันอาจเปลี่ยนเป็นใครสักคนที่เดินหลงทางเหมือนดวงดาวที่ลอยเคว้งคว้างอยู่บนฟากฟ้า โลกใบนี้อาจไม่เหมือนเดิมทำไมมีเธออยู่เคียงข้างฉันเพราะชีวิตของฉันนั้นขาดเธอไม่ได้จริงๆดวงดาวบนฟ้าฉันและเธอไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไรแต่ว่าความรักในครั้งนี้มันมีความหมายทำให้ได้รู้ทั้งชีวิตของฉันเฝ้ารอเธอนานแค่ไหนจะกับเธอแม้วันที่เราจะต้องบอกลา
ไอโอ๊ตเมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกู
ก็ เอาตัวกูไปแทนแล้วกัน
เอ้ย
เนี่ยผมอยากแทงบอลคู่นี้ว่ะ
อย่าเรียกว่ายืมเลยละกัน ถือว่าช่วยๆ ยังไงเราก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
มึงว่า พวกเราใช้ชีวิตคุ้มยังวะ
มีคนเคยบอกไว้นะเว้ยว่าแค่เราตื่นมาแล้วเรายังหายใจอยู่อะนั่นเราก็ต้องขอบคุณชีวิตแล้วอะมันไม่มีหรอก คำว่าคุ้มไม่คุ้มอะ แม่ครับแม่ แม่
ตะโกนอะไร มีอะไรหรือเปล่าป๊อป
ไม่มีอะไรหรอกแม่ ป๊อปเอานี่มาให้อ่ะ
ป๊อปเก็บเอาไว้เถอะลูก ยังมีเรื่องต้องใช้อีกเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่แม่เก็บไว้เถอะนะ ป๊อปตั้งใจจะให้แม่อยู่แล้ว
ขอบใจลูก แล้วนี่จะออกไปแล้วกินในรองท้องไหมเดี๋ยวแม่ทำให้
ป๊อปกินแล้วแม่ไม่หิวอ่ะ
ขอบคุณนะลูกนะ
ครับ เก็บไว้ ไปแล้วนะ เย็นนี้ป๊อปจะไปเดินห้างกับโมแม่เอาอะไรไหมครับ
ไม่เอาหรอกลูก ไปเที่ยวให้สนุกนะ
ครับ
ป๊อป ทำไมเดินมาช้าจังเลย ทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไง แฮนด์ครีม
ฮะ ของบางอย่างอะ ผู้ชายไม่ต้องใช้หรอกนะ
<laughs> โม ป๊อปทำงานนะเข็นแต่ของใหญ่ๆยกแต่ของหนักๆโมจะไม่ให้ป๊อปดูแลมือบ้างเลยเหรอ
ดูของต่อดีกว่า อันนี้ดีกว่า
ทำไมวันนี้โมซื้อแต่ของที่โมไม่กินนะ ซื้อให้ใครหรือเปล่า
โมก็ ซื้อไปฝากแม่ป๊อปไง โมไม่ได้ไปเยี่ยมท่านนานแล้วอ่ะก็อยากซื้อของไปให้
เยอะไปวะเนี่ย ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกนะโมอยากซื้อให้จริงๆนะให้โมซื้อเถอะ
โอเค
นี้ดีกว่า อันนี้แม่ทานไหมอ่ะ
ก็ได้นะ
เนาะนี่ด้วยเนาะ
พิซซ่ามาแล้วป๊อป
อืม
กินเร็ว
น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ โห ตั้ง739 บาทเลยเหรอ คือ ป๊อปมีอยู่540 บาท
ไม่เป็นไรป๊อป เก็บไว้เถอะเพราะว่าโมจ่ายไปแล้ว จ่ายทางโทรศัพท์อ่ะเขาก็ตัดบัตรเครดิตเราเลย
เดี๋ยว นี่โมมีบัตรเครดิตแล้วเหรอ
ของโมยังไม่ได้หรอกอีกตั้งนานแต่อันเนี้ยเป็นบัตรเสริมของพี่ปีเขา
โห อย่างนี้โมก็รูดสบายเลยดิ
ก็ไม่ได้สบายอะไรหรอก ถ้ามีบัตรเครดิตนะจ่ายไม่ตรงเวลาโหโดนดอกเบี้ยบานอ่ะ
ก็อย่างว่าเนาะ ถ้าสัญญาเขาแล้ว แล้วที่สัญญา ก็ต้องจ่ายแพงขึ้น ไม่มีใครให้อะไรใครฟรีๆหรอก
แต่มื้อเนี้ย โมไม่คิดดอกเบี้ยป๊อปนะ
ขอโทษโมด้วยนะ ที่ต้องให้โมเลี้ยงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกป๊อป เอางี้ วันหลังป๊อปค่อยเลี้ยงโมคืนแล้วกัน
โม
จ๋า
คือป๊อปเคยดูหนังเรื่องหนึ่งอะ
อะไรเหรอ
หนังของหมา
โอเค
มันกินสปาเกตตี้ใช่ป่ะมันก็เอาเส้นอะคนละข้างกันอะอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบค่อยๆดูดกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มันทำอย่างเงี้ย
ไหนไหน โอ้ยป๊อป ไม่ทำอย่างเงี้ย โมยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ทำไม ก็เนี่ยยังเหลือตั้งเยอะแยะ
เอามาเลย
เสียดายที่ไม่ได้กินหรือเสียดายที่ไม่ได้
นี่ กินอยากกิน
ถึงได้กินนะเราเนี่ย งั้นไป
ไม่เอากินไม่เสร็จเลยไม่เอา
ค่อยมากินทีหลัง เร็ว
ไปหาพ่อเราไหม